สวัสดีครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องทั้งช่องวารินพาแซบ channel ก็ฝากด้วยนะครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อเอาได้แนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลเบิ่งพี่น้อง ขาเหยียดของน้องแข็งแรง นะ กองเชียร์มากคือเก่าพี่น้องมึง ขาเหยียดของน้องแข็งแรงพี่น้อง อาหารตามฤดูกาล ฝนแรกของปีพี่น้อง ใครแน่บ่ใครแน่ ผสมกัน ที่ ความภูมิใจคือไปไต่เอง ต้มเองกินเองพี่น้อง บ่ได้ซื้อเพิ่นมาไต่เองเมื่อคืนไปกับลูกสาวพี่น้องเอา ใส่กับแจ่วส้มพี่น้องตักน้ำใส่หน่อย เอาใส่น้ำต้ม แจ่วส้มพี่น้องแจ่วบักนาวมันเข้ากันเอาขออนุญาตไปทั้งพี่น้องโอ้ เอา เอาไว้ในนี่แล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวหนึ่งมาใหม่ๆอุ่นๆ เอามามาพี่น้องพี่น้องก็สิว่ามันเบาหลายน่ากินสิว่าอีก เอากะ กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อผู้ที่บ่กินว่ากินไปทั่วทิพย์ทั่วแดนกับ ผู้ที่เพิ่นว่า อนุรักษ์ผู้เพิ่นเหลือตน เพิ่นสิว่า เป็นแต่เหลือตนสงสารก็ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องพ่อแม่พากินดำรงชีวิตมาแต่แต่น้อยพี่น้อง กินมาแต่น้อยจนใหญ่ก็ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องมา แซ่บๆนำผมโลดจัก เบิ่ง จักไข่บ่ไข่ล่ะ อืม เบิ่งพี่น้อง ไข่ไข่ บ่แม่นนั่นแมงเม่าเด้พี่น้องไข่มันเต็มท้อง เอา จับแอวดีๆซะพี่น้องแจ่วย่อยอาจารย์ อืม สุดยอดพี่น้องต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน เมืองขายจากของนอก channel บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึมๆพี่น้องหลังจากฝนตกเมื่อคืน ตัวน้อยๆไข่ทุกตัวเลยพี่น้อง นี่พูด ไข่เต็มท้อง ใส่ซ้อนสดกันนะพี่น้องมันคือปวดเลย เบิ่งพี่น้องใส่โยโกหิวเลย บู๊ยไข่ทุกตัวพี่น้อง ขนาดตัวน้อยๆนี่พี่น้อง ทั้งหมดอ่ะ สุดยอด อืม น้ำต้มส้มอำลำพี่น้อง อืม บ่ไข่พี่น้องตัวนี้ ใส่ซ้อนสดเอาเลยเบิ่งพี่น้อง อืม ใหญ่ๆใหญ่ๆพี่น้อง สุดยอด แจ่วย่อยหยัดๆ อืม อืม ซุ่มบ่ไข่นี่สงสัยสิเป็นอึ่งเถิกพี่น้อง เพราะว่าที่กินไปตัวน้อยๆก็ไข่ เต็มท้องอะเนี่ย อืม โอ้ยคักขนาดพี่น้องเอา ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน โตน้อยๆ ใหญ่ๆไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง สุดยอด กระดูกอ่อนๆยำปอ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  ที่สำคัญคือความภาคภูมิใจพี่น้อง ไปไต่เอง ต้มเองกินเองพี่น้อง สุดยอดแซ่บไปไต่เมื่อคืนนี่ฝนหลังที่จากฝนตกไปไต่กับลูกสาวพี่น้อง ขี่มอไซค์ไต่เอาน้ำมันทางบ่ได้ไปไต่น้ำโขกน้ำปลาซุมื้อนี้ยุค ห้าจี พี่น้องเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปไปจับกับลูกสาวให้ พี่น้อง เบิ่งนำพี่น้องเอาท้ายคลิปนี้ก็คือเก่าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นภาพหรือว่าจานใดที่เฮ็ดลงไปบ่ถือบ่ควรก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปกับภาพบรรยากาศที่เก่าล่ะพี่น้องจังซี่แต่ว่ามื้อนี้หันหลังใส่ทางต้นน้ำสาพี่น้องทางหัว บ่ได้หันออกไปทาง ทุ่งนา ทางทุ่งนามัน เป็น มันย้อนแสงพี่น้องเอา คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ